คลิปนี้นะครับจะเป็นการไขความลับนะครับว่าทำไมฮุนเซนถึงมีปฏิบัติการทางทหารกับประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางฝั่งไทยเองเนี่ยมีการเมืองภายในเกิดอะไรขึ้นนะครับจนสถานการณ์เนี่ยมันลุกลามบานปลายมาขนาดนี้นะครับเริ่มจากฝั่งของฮุนเซนก่อนครับว่าที่เขาต้องการเปิดสงครามกับไทยเนี่ยก็เนื่องมาจากสภาพภายในประเทศของเขาเนี่ยนะครับตระกูลฮุนเนี่ยกำลังโดนสั่นคลอนอย่างแรงครับแต่สั่นคลอนเนี่ยไม่ได้มาจากประเทศไทยนะครับมาจากการที่ตระกูลฮุนและเครือข่ายเนี่ยเสวยสุขภายใต้อำนาจนะครับทำให้ประชาชนชาวเขมรเนี่ยยากจนแล้วก็เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสเมื่อ2วันก่อนครับมีม็อบในเขมรเกิดขึ้นมาแล้วครับแต่ว่าเขมรเนี่ยพยายามที่จะปิดข่าวนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยก็ได้หลุดลอดมาสู่โลกภายนอกนะครับอันนี้ก็เราก็จะเห็นครับว่าเขมรไม่ได้อยู่สบายนะครับเอาล่ะเรามาวิเคราะห์กันนะครับเขมรเนี่ยนะครับรายได้เนี่ย 60% ของ GDP เขาเนี่ยมาจากสแกมเมอร์ถูกไหมครับเมื่อโดนไทยปิดด่านนะครับธุรกิจคาสิโนแล้วก็สแกมเมอร์เนี่ยไปไม่ได้นะครับรายได้เนี่ย60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหายไปทันทีเลยนะครับที่จะต้องเข้ายังไม่พอนะครับอีก 30% เนี่ยมาจากสิ่งทอครับเมื่อเขาโดนภาษีจากอเมริกาครับแล้วก็โดนทั่วโลกเนี่ยบอยคอตจากการที่เป็นแหล่งสแกมเมอร์โลกนะครับคำถามก็คือว่าเขาจะเอาสิ่งทอเหล่านี้ไปขายใครครับฉะนั้นรายได้เหล่านี้เป็นศูนย์เลยนะครับ60บวก30เป็น 90% เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลืออีก 10% นี่ก็คือการรับของไทยมาขายนะครับเอาล่ะมาดูในเรื่องของค่าครองชีพของเขมรนะครับเขมรเนี่ยนะครับใช้สินค้าอุปโภคบริโภคจากฝั่งไทยนะครับในราคาที่สูงกว่าไทยเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยฐานรายได้ของคนเขมรเนี่ยน้อยกว่าคนไทยเนี่ยถึง3เท่านะครับเมื่อมีการปิดด่านแล้วก็ฮุนเซนเองก็ประกาศครับว่าจะไม่รับน้ำมันจากไทยนะครับก็ทำให้ฮุนเซนเนี่ยจะต้องดิ้นรนไปรับน้ำมันจากที่อื่นนะครับอย่างเช่นสิงคโปร์เป็นต้นเนี่ยนะครับต้นทุนในการขนส่งน้ำมันมาเนี่ยครับก็จะสูงขึ้นอีกครับก็เท่ากับว่าราคาพลังงานต่างๆในเขมรเนี่ยสูงขึ้นอีกนะครับทำให้เกิดเงินเฟ้อในเขมรครับเอาแล้วนะครับตรงนี้ยังไม่พอนะครับพอเลี้ยงมีตัวเลขเศรษฐกิจเอามาให้ดูนะครับเศรษฐกิจเขมรเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจไทยนะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยโตกว่าเศรษฐกิจเขมรเนี่ย 10.6 เท่านะครับรายได้คนไทยเนี่ยสูงกว่าคนเขมรเนี่ย3เท่านะครับการพึ่งพาตัวเองของเขมรเนี่ยถือว่าต่ำมากครับเพราะว่าเกือบจะทั้งหมดเลยครับเขาจะต้องนำเข้าจากประเทศไทยครับไทยเนี่ยเกินดุลเขมรเนี่ย300,000 ล้านบาทนะครับก็ดูแล้วกันนะครับว่าสินค้าไทยขายได้ในเขมรเยอะขนาดไหนนะครับคนเขมรเนี่ยไม่เชื่อในเงินตัวเองนะครับแล้วก็ที่แย่ก็คือว่าระบบเงินของเขมรเนี่ยนะครับไปผูกกับเงินดอลลาร์ไว้เยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ย 80% ของเงินหมุนเวียนในเขมรเนี่ยนะครับผูกติดอยู่กับสกุลดอลลาร์ครับเงินเรียลที่เวลาพวกคุณไปเที่ยวกันแล้วแลกกันเนี่ยจริงๆใช้เป็นแค่เงินทอนนะครับแต่ว่าสถาบันการเงินใหญ่ๆธนาคารต่างๆนะครับใช้เงินดอลลาร์กันทั้งนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเงินเรียลเนี่ยเริ่มอ่อนค่าลงแล้วนะครับทำให้เงินเรียลเนี่ยเริ่มที่จะ ไม่มีค่าแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นครับว่าเขมรเนี่ยไม่มีทางเลือกแล้วครับตระกูลฮุนเนี่ยจะต้องเกิดม็อบลุกฮือขึ้นแน่นอนซ้ำร้ายนะครับจำได้ไหมครับว่าเขา ทำในเรื่องของชาตินิยมนะครับเขาบอกว่าให้แรงงานเขมรเนี่ยกลับไปที่เขมรเขามีงานรองรับอยู่นะครับก็ปรากฏว่าจากการสำรวจครับมีแรงงานเขมรเนี่ยกลับไปประมาณ 50,000 กว่าคนนะครับแต่ที่มีงานทำจริงๆเนี่ยแค่10,000 กว่าคนเท่านั้นเองครับไอ้10,000 กว่าคนเนี่ยนะครับสงสัยนะครับน่าจะเป็นที่เอาไปก่อม็อบเนี่ยครับก่อม็อบสนับสนุนเขมรนะครับก็คือได้แค่ค่าจ้างรายวันเท่านั้นเองครับไม่ได้เป็นค่าจ้างที่ยั่งยืนครับเพราะเท่ากับว่าเขมรเนี่ยต้องแบกคนอีก 50,000 กว่าคนครับไร้งานทำนะครับแล้วก็เมื่อมีการปิดพรมแดนนะครับแรงงานเขมรก็ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับเขมรได้อย่างสะดวกไม่สามารถส่งเงินกลับไปเขมรได้อย่างสะดวกครับทำให้ประเทศในกำลังอดอยากหนักหนาสาหัสเลยนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ฮุนเซนมองว่าแบบนี้อยู่ต่อไปไม่ได้แน่เลยต่อให้เล่นเกมติดชึ่งกันไปนะครับต่อจะให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลไทยเนี่ยพยายามประคองสถานการณ์หรือว่าทหารบางส่วนของไทยเนี่ยพยายามประคองสถานการณ์ให้มีการเปิดด่านนะครับแต่ก็ไม่น่าจะทันการแน่นอนครับถ้าสถานการณ์อย่างเงี้ยดำรงต่อไปอีกสัก6 เดือนนะครับรับรองว่าเกิดการจลาจลขึ้นอย่างแน่นอนนะครับคราวนี้ฟังเส้นสุดท้ายมันก็เกิดจากการที่ฮุนเซนเล่นใหญ่ครับการที่เขาเอากับระเบิดเนี่ยมาวางเอาไว้ในเขตไทยแล้วทหารไทยขาขาดไป2รอบนะครับบวกกับการที่ให้ประชาชนนะครับแล้วก็ทหารชาวเขมรปลอมตัวมานะครับสร้างสถานการณ์ที่ปราสาทตาเมืองธมนะครับก็ทำให้เข้าทีแม่ทัพภาคที่2ครับสั่งปิดพรมแดนใหม่ครับนะครับแล้วก็สั่งปิดปราสาทตาเมืองกลุ่มปราสาทตาเมืองเกือบทั้งหมดเลยนะครับนี่แหละครับทำให้เส้นเลือดใหญ่ของเขมรเนี่ยโดนตัดไปอย่างถาวรแล้วก็ยังไม่มีกำหนดครับว่าจะได้เปิดได้เมื่อไหร่ครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมฮุนเซนต้องสั่งให้มีการโจมตีฝั่งไทยขึ้นมานะครับต้องการให้มันเกิดสงครามตามแนวชายแดนเกิดขึ้นนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ใช่ชาตินิยมแบบนี้เนี่ยเขาก็พังแน่นอนครับเดี๋ยวเรารอดูตอนจบของตระกูลฮุนครับว่าจะจบยังไงครับถ้าเกิดว่าเขมรเนี่ยนะครับแพ้สงครามไปนะครับตระกูลฮุนก็จะแย่ยิ่งกว่านี้ครับเพราะว่าสินค้าก็ไม่ได้เข้าไปนะครับด่านก็โดนปิดรายได้ก็ไม่เหลือนะครับยังไงก็ตามพ่อเลี้ยงฟันธงครับประชาชนในเขมรลุกฮือขึ้นอย่างแน่นอนครับคราวนี้นะครับเรามาดูในฝั่งสถานการณ์ประเทศไทยนะครับว่าก่อนที่จะเกิดการประทะเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับจำได้ไหมครับไม่นานมานี้เนี่ยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยนะครับโดนด่าว่าเป็นหมานำราชสีห์นะครับแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปไม่นานก่อนหน้านี้นะครับก็มี IO หรือว่ากลุ่มข่าวบางกลุ่มนะครับที่มีผลประโยชน์นะครับกับกลุ่มทหารที่ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกับท่านผบ.ทบ.นะครับพยายามจะใส่ร้ายท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับว่าดีแต่พูดนะครับแต่ว่าในสถานการณ์ของความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นเช่นนี้ครับตามมานะครับทางรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับแล้วก็ท่านแม่ทัพภาคที่1นะครับสองคนนี้เนี่ยก็คือสายบุรพาพยัคฆ์นะครับมีความสัมพันธ์กับลุงตู่เลยนะครับได้สั่งให้มีการเปิดชายแดนนะครับในส่วนของกองทัพภาคที่1นะครับปรากฏว่าโดนเขมรเล่นแง่ครับฝั่งเขมรเขาไม่เปิดชายแดนด้วยครับเรื่องนี้ก็เลยทำให้โดนคนไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับลุมด่าทั้งสองคนครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจริงๆนะครับสองคนนี้เนี่ยทำตามนโยบายของรัฐบาลครับก็ย้อนกลับไปครับว่าสองคนนี้มีที่มาที่ไปมาจากไหนนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยนะครับเป็นน้องรักของลุงตู่เลยครับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมด้วย โควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่นะครับฉะนั้นเนี่ยเห็นหรือยังครับว่าผมบอกแล้วว่าลุงตู่เขาค้ำรัฐบาลนี้อยู่นะครับในขณะที่แม่ทัพภาคที่1นะครับนี่ก็สายบุรพาพยัคฆ์โดยตรงเลยนะครับกำลังจะรอขึ้นเป็นผบ.ทบ.ใน2 ปีข้างหน้านะครับฉะนั้นในเรื่องของการปฏิวัติรัฐบาลนะครับไม่มีทางแน่นอนครับถ้าเกิดว่าแม่ทัพภาคหนึ่งคนนี้อยู่นะครับฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าตั้งแต่รัฐมนตรีกลาโหมนะครับสายลุงตู่นะครับแม่ทัพภาคที่1เป็นสายลุงตู่นะครับแล้วก็ว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยสายบิ๊กแดงซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าบิ๊กแดงกับบิ๊กตู่เนี่ยนะครับเขาโคกันเนี่ยก็เท่ากับว่าพวกนี้เป็นปราการที่กำลังมาล้อมนะครับผบ.ทบ.กับแม่ทัพภาคที่2นะครับซึ่งเป็นเตรียมทหารรุ่น26นะครับเขาพยายามที่จะสลายกำลังของเตรียมทหารรุ่น26นะครับก็เป็นทหารสายบุรพาพยัคฆ์และสายอื่นเนี่ยเข้ามาคานอำนาจนะครับฉะนั้นเราจะเห็นครับว่าปฏิบัติการของแม่ทัพภาคที่2ในเรื่องของการปิดด่านเนี่ยไม่เคยได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่เลยนะครับสำหรับคุณเล็กวัฒนานานุ่มก็ได้ออกมาแฉเมื่อไม่นานมานี้นะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลนะครับแล้วก็ทหารใหญ่ในอีกหลายๆส่วนเนี่ยนะครับด่าทหารชั้นผู้น้อยที่มาเปิดเผยข้อมูลให้กับสื่อมวลชนว่าเขมรล้ำแดนครับเห็นหรือยังครับเอาละเราต้องไปดูนะครับจะดูอะไรให้ดูที่หัวนะครับว่าทำไมเนี่ยคนหลายๆคนหาว่าผมเนี่ยมานั่งโจมตีลุงตู่นะครับ เราเอาความจริงมาพูดกันนะครับในยุคสมัยของลุงตู่เนี่ยนะครับท่านพูดชัดเจนครับว่าปัญหาชายแดนไทยเขมรเนี่ยแก้ไม่มีวันจบหรอกเราก็ต้องอยู่กันไปแบบนี้แหละอะไรที่พัฒนาได้ก็พัฒนาร่วมกันนะครับเราจะเห็นแนวคิดนะครับว่าเขมรล้ำแดนมากี่ครั้งเนี่ยลุงตู่ครองอำนาจเนี่ยไม่เคยหือไม่เคยอือแค่เงียบๆเอาไว้กดทหารชั้นผู้น้อยเอาไว้อย่างเดียวเรื่องนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับทัพภาคที่2เนี่ยคนหลายๆคนก็มากล่าวหาพ่อเลี้ยงนะครับว่าชอบกล่าวหาลุงตู่เป็นอคติอะไรกับลุงตู่หรือเปล่าโดยไม่มีหลักฐานนะครับฉะนั้นนะครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงจะเปิดคลิปของพลโทกนกนะครับเนตรระควเสนานะครับอดีตแม่ทัพภาคที่2นะครับตอนที่รบกับเขมรให้ฟังนะครับว่าท่านนะครับได้พูดถึงเสปเสนาธิการกองทัพบกณขนาดนั้นนะครับซึ่งก็คือลุงตู่เองเนี่ยนะครับเอาไว้ว่ายังไงครับเสปเนี่ยครับสั่งให้ใช้แต่ปืนครกยิงเขมรครับห้ามใช้อาวุธที่มันเหนือกว่าปืนครกครับยิงกันไปยิงกันมาเป็นพิธีการนะครับเอาล่ะไปฟังกันเลยครับ
แล้วมีใครสั่งห้ามยิงปืนใหญ่ไหมเคยมีไหม
มีครับ
เป็นยังไงเรื่องมันเป็นยังไงนะ
<laughs>
ใครสั่งใครสั่ง
เล่าให้ฟังหน่อย
เล่าให้ฟัง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ
เออ เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นั่นมัน
ปีไหน
ประมาณปี51นั่นแหละวันที่เขมรเขายิงผมเนี่ยวัน รู้สึกว่าวันที่16ตุลานะ
ค่ะ
ครับ
น่าจะประมาณ16ตุลาคือ16ตุลาเนี่ยฮุนเซนเขายื่นคำขาดอยู่วันที่14ตอน รู้สึกจะตอนเที่ยงหรือตอนยังไง มาว่าให้ผมถอนกำลังจากไอ้ห้วยตามมาเรียแต่ผมก็ไม่ถอนพอวันที่16เนี่ยเขาก็ยิงเนี่ยผมดูถึงวันที่15เมื่อไม่มีสถานการณ์อะไรผมก็เลยปรับทกผมเนี่ยที่อยู่ผามออีแดงเนี่ยปรับลงมาอยู่ที่กันทะลักในช่วงนั้นน่ะ ผมไปก็ไปตรวจช่องสงาม ไปดูช่องสงามต่อพอช่วงผมไม่อยู่เดี๋ยวเขาก็ยิงเลย เพราะว่าฮุนเซนเขาโกรธที่ว่าให้ถอนไม่ถอนแล้วก็เราส่งชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดเข้าไปตรวจทุ่นที่เขาวางทุ่นระเบิดไว้นะครับทำให้ทหารพรานเหยียบขาขาดเขาโกรธเขาก็สั่งยิงนั่นแหละวันนั้นล่ะในห่วงที่ผมตั้งรถจากช่องสงำ เพื่อจะมาที่ผาหมอยแดงเสนาธิการทหารบกท่านโทรมาท่านบอกว่าพี่นกอย่าใช้ปืนใหญ่นะให้ใช้แต่คอ
ใช้แต่คออย่าใช้ปืนใหญ่
ทำไมถึงไม่ให้ใช้ปืนใหญ่เพราะอะไรฮะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นเนี่ย
เพราะว่า
แปลกจังเขาลบก็ต้องลบเต็มที่สิ
ไม่ถ้าผมไปตอนผมไปอยู่เนี่ยผมกำหนดเป้าหมายใครเห็นก็กลัว
เออ
เพราะผมคิดว่าถ้าผมตายอ่ะมันจะเหลืออะไรไว้ทำไมล่ะ มันก็ต้องไปพร้อมกับผมเลย
เออเออ
ใช่ไหม ประสาทไม่เหลือเขาก็จะว่าผมบอกว่าผมทำผิดกฎกติกาโลกนะทำลายโบราณสถานผมบอกเอ้าเพราะทีตัวผมเองมันยังคิดจะทำลายผมอ่ะ
เออ
ผมจะเก็บไว้ทำไม
เออ
นั่นเพราะฉะนั้นบัญชีเป้าหมายผมเนี่ยไม่เหลือหรอกครับแถวนั้นหมด
อ๋อ
นะครับ
จะถล่มไปเลย
ครับ
ให้ออกไปให้หมดเสนาธิการนี้ก็ต้องเป็นพลเอกปอปลา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมในยุคนั้น
ใช่ ใช่
ห้ามใช้ปืนใหญ่
ครับ
ห้ามใช้ปืนใหญ่ให้ใช้แต่
ปืนคอ
ปืนคอ
ให้ใช้คอครับ
หลังจากนั้นนะครับเมื่อลุงตู่ครองอำนาจในยุคของคสช.นะครับก็ต้องย้อนกลับไปในเรื่องของบ่อนสายตะกูเห็นไหมครับบ่อนสายตะกูเข้ามาสร้างในพื้นที่ทับซ้อนนะครับในเขต1 ต่อ 2 แสนแล้วก็มีการรับสวยกันอย่างเปรมปรีนะครับเรื่องนี้นะครับคุณวีระสมคิดพยายามจะเปิดเผยออกมาแล้วก็โดนมวลชนนะครับชายแดนเนี่ยนะครับมากดดันตลอดนะครับจนต้องออกมาจากพื้นที่ครับอ้างว่าชายแดนเนี่ยต้องการค้าขายกัน MOU 44นะครับคนที่ต่ออายุ MOU ก็คือลุงตู่นั่นเองครับเห็นไหมครับฉะนั้นผมถึงบอกนะครับว่าทำไมฮุนเซนถึงรักลุงตู่ครับย้อนกลับไปถึงกองกำลังบูรพานะครับพลเอกประวิตรเป็นพี่ใหญ่พลเอกอนุพงศ์เป็นพี่รองนะครับลุงตู่เป็นน้องเล็กต่างคนต่างคุมกองกำลังบูรพานะครับไม้พยูงครับผลประโยชน์จากไม้พยูงนะครับและของเถื่อนผิดกฎหมายที่ผ่านชายแดนนะครับผ่านตากองกำลังบูรพานักขนาดไหนฉะนั้นเนี่ยครับทหารชายแดนโดยเฉพาะชายแดนแถวตราดจันทบุรีเนี่ยนะครับมีการเปิดเผยแล้วครับว่ามีผลประโยชน์กับทางเขมรเนี่ยเยอะมากนะครับอาจจะเป็นหุ้นส่วนในเรื่องของคาสิโนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงตู่กับฮุนเซนเนี่ยเขาถึงรักกันครับไม่เคยมีข้อขัดแย้งกันเลยครับเพราะฉะนั้นลุงตู่เป็นคนที่เหยียบเรื่องให้กับฮุนเซนเอาไว้นะครับคุณอย่ามาคิดนะครับว่าทหารเป็นเนื้อเดียวกันหมดทหารเองเนี่ยเป็นหลายขั้วการเมืองเช่นเดียวกันนะครับเอาละพอล่าสุดนะครับพ่อเลี้ยงก็ได้เปิดเผยว่าทหารเนี่ย5อรหันต์ในสายลุงตู่เนี่ยรวมทั้งโอกาสที่ลุงตู่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากคนของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งหรือว่าชัยเกษมถ้าโดนตีตกไปเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นครับลุงตู่เป็นนายกนะครับรัฐมนตรีช่วยกับเด็กลุงตู่นะครับรัฐมนตรีกลาโหมก็เด็กบิ๊กแดงนะครับแม่ทัพภาคที่1เนี่ยนะครับก็เด็กลุงตู่เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าลุงตู่เนี่ยรอยิ้ม รับทักษิณเนี่ยนะครับตายอยู่เลยซึ่งจริงแล้วคุณทักษิณเนี่ยก็เป็นเหมือนที่คนที่ตายไปแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยตายแต่อีก3เดือนเนี่ยครับฮุนเซนก็มั่นใจว่าคนที่มาเนี่ยน่าจะเป็นลุงตู่อย่างแน่นอนครับฉะนั้นเราก็จะเห็นครับว่าทัพภาคที่2เนี่ยก็จะโดนด่ามากที่สุดนะครับว่าเนี่ยดีแต่พูดแต่ว่าไม่ทำอะไรแต่นี่คือเบื้องหลังครับโดนเตะตัดขาในทุกเรื่องครับซ้ำร้ายทัพภาคที่1ยังบ้าบอไปเปิดชายแดนแล้วก็หน้าแหกกลับมาครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเดชะบุญหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะเป็นเวรกรรมอะไรที่ทหารไทยเนี่ยพอไปเหยียบกับระเบิด2รอบแล้วเนี่ยครับแล้วก็มีการมาป่วนปราสาทตาเมืองธมเนี่ยครับแม่ทัพภาคที่2ท่านก็เลยได้โอกาสทำตามนโยบายที่ท่านเนี่ยตั้งเอาไว้นะครับในการปิดด่านตัวนี้แหละครับก็เลยเป็นตัวเร่งเชื้อให้ฮุนเซนเนี่ยจำเป็นว่าจะต้องแลกแล้วครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับสำหรับฮุนเซนครับฉะนั้นเนี่ยท่าทีของสุนัขที่นำราชสีห์ครับก็เลยต้องเปลี่ยนไปหมดเลยครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับจากที่กำลังกินอาหารเอโปรกันอร่อยอร่อยอยู่ดีๆนะครับแล้วก็โดนสังคมด่านะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นท่าทีเนี่ยขึงขังกันเลยเห็นไหมครับยังไงก็ตามครับสงครามของผมใช้คำว่าสงครามแล้วนะครับตอนนี้ไม่ใช่การปะทะกันธรรมดาแล้วนะครับสงครามของไทยเขมรเนี่ยคงจะต้องปะทะกันไปนะครับให้กำลังใจทหารไทยทุกท่านนะครับแต่ผมเชื่อครับว่าทางฝั่งไทยเนี่ยครองความได้เปรียบทั้งในเรื่องของทหารและก็ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจครับผมว่าเขมรก็น่าจะยันเอาไว้พักหนึ่งนะครับแล้วในที่สุดก็ต้องเจรจาตามสไตล์ของฮุนเซนหมาขี้เรือนนะครับแต่นะครับอยากให้เราพิจารณากันดีๆครับไหนๆเราเจ็บแล้วนะครับเราจะเจ็บแต่จบไหมครับแล้วจะจบเนี่ยจะจบไปยังไงครับคุณจะจบไปแบบว่าต่างคนต่างถอยกลับไปที่ตั้งในปี67เหมือนที่อุ้งอิงต้องการลุงตู่ต้องการทหารเครือข่ายบูรพาพยัคฆ์ต้องการหรือเปล่าหรือเราควรจะยกเลิก MOU 43 ที่เป็นต้นตอของปัญหา MOU 44 ด้วยนะครับเพราะว่าในเมื่อนโยบายของเขมรเป็นแบบนี้ไม่ว่าผู้นำคนไหนขึ้นมาใหม่นะครับก็จะยังมีการล้ำแดนอยู่แบบนี้เขารวมกำลังใหม่ได้เขาก็จะทำกับเราอย่างนี้ต่อมาเรื่อยๆแล้วทำไม MOU มันไม่ได้ผ่านสภาเนี่ยนะครับมันถึงยกเลิกไม่ได้ผมก็ยังไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับฉะนั้น1เราควรจะยกเลิก MOU ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ2เนี่ยในเมื่อเราไม่ยอมรับศาลโลกกรณีที่เราเสียดินแดนในเรื่องปราสาทพระวิหารไป2รอบนะครับเราควรที่จะยึดเขาพระวิหารคืนมาหรือเปล่าครับเพราะเราไม่ได้อยู่ในภาคีศาลโลกแล้วนี่ครับเรายึดตามแนวสันปันน้ำอยู่แล้วนะครับเขาพระวิหารถ้ายึดตามแนวสันปันน้ำก็ต้องเป็นเขตของไทยอย่างชัดเจนครับต่อมาครับเราควรจะยึดเกาะกงคืนด้วยไหมครับฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกออกยาทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ต้องไปนั่งรอรับสวยแล้วครับเก็บผลประโยชน์จากเกาะกงมาตรงๆเลยไม่ดีกว่าเลยครับเหตุการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นในขนาดนี้นะครับแล้วก็คนที่รอยิ้มอยู่นะครับไม่ใช่ทักษิณชินวัตรนะครับเพราะว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยกับตระกูลเนี่ยผมดูแล้วว่ามีเวลาอยู่ไม่เกิน3เดือนนี้อย่างแน่นอนครับก็ต้องมีการกดดันให้มีการเปลี่ยนนายกอย่างแน่นอนนะครับก้าวไกลเนี่ยจะชอบจะไม่ชอบยังไงก็จะต้องดีกว่าการปฏิวัติถูกไหมครับฉะนั้นนายกว่าที่นายกที่รออยู่ครับยิ้มร่ารออยู่เลยครับก็คือลุงตู่ครับแต่ นะครับอาจจะสะใจแม่ยกของลุงตู่หลายๆคนนะครับแต่การที่ผมเอาเรื่องเหล่านี้ออกมาให้คุณเห็นแล้วเนี่ยนะครับคุณยังจะไว้ใจเขากลับมาเป็นนายกอีกเหรอครับลุงตู่เนี่ยไปเป็นองคมนตรีนะครับหรือว่าบิ๊กแดงเนี่ยนะครับไอดิวลังกาวีเนี่ยอ้างว่าปกป้องสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะครับผมเนี่ยเหม็นขี้ฟันในประเภทชุดความคิดบ้าๆบอๆเหล่านี้มากเลยนะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับคือเรื่องเดียวกันพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยนะครับก็ทรงเป็นจอมทัพไทยนะครับอธิปไตยไทยเนี่ยก็คือหน้าที่ของกองทัพไทยนะครับที่จะต้องรักษาเอาไว้คุณปล่อยให้คนล้ำดินแดนเข้ามาคุณปล่อยให้มีความไม่ชัดเจนในดินแดนเข้ามานะครับคุณอย่ามาอ้างว่าคุณรักสถาบันครับนะครับตอนนี้ทุกคนครับตามน้ำกันอยากตามน้ำไปก็ตามน้ำไปแต่เราต้องไม่ลืมครับว่าบุคคลเหล่านี้ที่ผมได้เอ่ยชื่อมานะครับทำให้สถานการณ์เนี่ยมันแย่มันบานปลายขนาดนี้ครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ยพูดง่ายๆว่าเข้าทางตีนเราทุกอย่างนะครับเขมรเป็นคนเปิดเขมรล้ำแดนทหารขาขาดครับอย่าให้เขาต้องขาขาดไปเปล่าๆครับขาขาดไปความสัมพันธ์ของเรากับเขมรก็ขาดเช่นเดียวกันถ้าอย่างนั้นต้องมาตบตีกันนะครับแล้วเอาให้รู้เรื่องครับมันควรที่จะเป็นยังไงครับแล้วค่อยมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ครับส่วนในพวกที่กินอาหารสุนัขนะครับแล้วก็มาเลิกเปลี่ยนกินอาหารสุนัขแล้วเนี่ยถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนท่าทีนะครับผมก็ขอสาปแช่งให้คนเนี่ยมันรู้ความจริงกันเร็วๆนี้รู้ความจริงกันไปเยอะๆครับเพราะคนพวกนี้นี่ก็ถือว่าน่าเสียดายครับเป็นพวกขายชาติครับ